โอ้ ได้
ก้อย
มีแกงหน่อไม้กับหยัง
ก้อย
โอ้ แกงหน่อไม้ ก้อยหมู โอ้ย จนเบิดเนาะ อาหารแซ่บแฮงนะ
โรยไปขายเมื่อวะ
เมื่อละ
หนึ่งก็แก่
โอ้ หมอองค์บ่กินข้าวเนาะ หมอองค์ มามากินข้าวกินข้าว มื้อนี้ <laughs> สมพ่อเพิ่นใส่ <laughs> มาหั่น พอคำพือเพิ่นตัดทรงผมใหม่ สมพ่อเพิ่นใส่หมวกมาหลายมื้อวานนี้ ย้านเขาเห็นทรงผมเด้ บัด บัดพอผมปลงแล้วเพิ่นจั่งถอดหมวกเด้ โอ้ หมาจนเห่าว่า <laughs> คันบ่ โอ้ ตอนใส่หมวกหมาแล่นใส่เนาะ บัดถอดหมวกแล้วหมาเซามันบ่จื่อเด้ของ เออ มาเห็นกันอยู่ซุมื้อบัดใส่หมวกว่าบ่จื่อ เอ๊ะ หล่อขึ้นเด้ อืม คนบ่เคยใส่เกิบนี่ก็ใส่หม้อยมันก็บ่จื่อติ ของข้อยหั้นใส่ไปบ่ได้ไปงานเขาหั้นเสียเด้อหั้น โอ้ มันมีแต่ไผก็ใส่รุ่นยี่ห้อนั้นพอมีเอ้ย มันเสียติ บัดสุดท้ายข้อยก็เลยได้ซื้อใหม่ อืม รุ่นเขานิยมเด้ ข้อยก็เลยจำเป็นได้ซื้อใหม่ ซื้อเกิบตัวใหม่
ผู้ใดถาม
อ๋อ เขาโสกัน
ผู้ใดถาม
หน้าหล่อ ขับหน้าหล่อ ผมมองไปหน้าหล่อก็หล่อแต่นะ
กินข้าวสามัคคี ตอนนี้ก็กินข้าวเช้าได้นี่เนาะ ข้าวเช้าได้นี่ แต่ว่าแต่ละมื้อก็ประมาณส่ำนี่แหละ สิบโมง สิบโมง สิบโมงปลาย
นี่ในท้องเฮ้ยไปกินนี่ดอก ไปกินบ่เดียวนี่
ว่านี่บ่เห็นน้องชาย น้องชายไปไสวะ บ่ลูกพ่อเพิ่นก็จ่มหาอยู่ โอ้ย เฮ็ดเวียกบ่ม่วนว่าซั่น ลูกชายบ่อยู่ บ่มีผู้หยอก
ว่าไม่ขึ้น รถ รถมาค่าเดียวนะ
บ่
โดนงานได้บ้านนี่โดนงานเด้
รถลอยนะ บ่คือว่าแบบนี้
กินข้าวสามัคคี
มาตามวาน
อืมไปเลย